มาค่ะ วันนี้ก็ต้องในฐานะที่เป็นเชฟขนมหวานเนี่ยนะคะ ก็ต้องไปกินอะไรมันสมฐานะหน่อย
อืม
ก็คือการกินเค้กนี่เองค่ะ <laughs> คือเขาว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่แบบใช้วัตถุดิบคุณภาพ คือใช้วิปปิ้งครีมแบบใช้แบบครีมสดแท้ๆอะไรอย่างนี้
อืม อืม อืม
แล้วก็อยากมาลองค่ะ เพราะว่า คือจริงๆที่ญี่ปุ่นเนี่ย ส่วนมากร้านเค้กทั่วไปเนี่ยจะใช้แบบเอ่อวิปปิ้งครีมที่แบบว่าเป็นแบบสังเคราะห์ อาจจะแบบผสมนมแค่แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครีมแท้ครีมเทียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เลยอยากจะมาลองร้านนี้ที่แบบเป็นร้านที่นิยมของน่าจะแถวแถบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าวัยรุ่นน่าน่าแต่งตัวน่ารักผู้หญิงแต่งตัวสวยอย่างเงี้ยคือแบบว่ามากินที่นี่เยอะมาก อืม
จบอย่างยาว
ไปไปดูกันดีกว่า
ๆตรงร้านชื่ออะไรไม่รู้อันนี้
อ่านตามป้ายเลย La Petite Mercerie
ฮะ อะไรนะ
La Petite Mercerie
อ๋ออยู่ชินจูกุ
ใช่แล้วอยู่ชินจูกุค่ะที่ห้างลูมิเนะเอส
นะฮะ โอเค
อืม
ไป เข้า
พยายามหาชื่อป้ายร้านอยู่สวัสดีค่ะ
let's go
วันนี้ก็ขอแนะนำร้านเค้กที่เอ็มเดินผ่านบ่อย แต่ไม่เคยได้กินสักทีมาเป็นปีๆแล้วนะคะ ก็คืออยู่ที่ชินจูกุที่ห้างลูมิเนะใช่ไหม
อืม
ก็
ตรงสถานี เจ อาร์ ชินจูกุเลย
ใช่แล้วขึ้นมาชั้นสองก็จะเห็นแบบมีร้านเค้กที่มันมีตู้เค้กน่ารักน่ารักเล็กๆกันนะ แต่ว่าเค้กเขาน่ากินมากมันดึงดูดมากจริงๆ รู้จักเมนูก่อนได้ ร้านนี้มีชื่อว่า La Petite Mercerie อะไรสักอย่างนี่แหละ ถ้าอ่านไม่ผิดก็น่าจะใช่
อืม
อันนี้ดูเมนูอลังการงานสร้างนะคะ เปิดมาที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ของหวานนะคะเขามีของคาวด้วย เขาจะถามเข้ามาเขาจะถามก่อนเลยว่าทานของหวานหรือของคาวคะหรือว่าของหวานอย่างเดียวหรือว่าของคาวอย่างเดียวไม่ใช่ <laughs> ไม่ถามอย่างนี้
เยอะจัง
ก็ถามว่าจะทานอะไรแค่นั้นแหละ <laughs> ก็เวลานี้ก็ใกล้ปิดห้างแล้ว ก็น่าจะจะเข้าเป็นของหวานอย่างเดียวแน่นอนอุซางิจังอันนี้นะคะก็จะเป็นเซตเมนูก็คือเป็นเค้กกับเครื่องดื่มก็คืออาจจะเปลี่ยนได้อีกเอ่ออันนี้ก็รวมกันก็คือหนึ่งพันยี่สิบเยน
อันนี้มันเซตเมนูนี่ เริ่มต้น
เริ่มต้นนะเออแล้วแต่เค้กชนิดของเค้กด้วย แล้วก็อันนี้ก็เป็นเซตแบบมีอาหารคาวด้วยครบ
ตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไป
ใช่แล้ว อันนี้ก็จะเป็น ดริงกุเซตโตก็คือรวมอ่าของคาวอะไรอย่างนี้แต่แน่นี่ก็จะเป็นแบบว่า
กับของคาว ไป ไฮไลท์
เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เซ็ต
เป็นเซต afternoon tea ก็จะเป็นเซตแบบอย่างนี้แหละค่ะ
ชาตอนบ่าย
ชาเออนั่นแหละ ก็จะเป็นสองชั้นอย่างนี้
ขนมกินกับชา
แบบสาวๆก็มากินกันฟินๆเขาก็จะบอกว่ารายละเอียดว่าในเซตมีอะไรบ้าง
อืม
อะไรยังไง
เอาอันนี้ดีกว่าไฮไลท์
อันนี้แหละที่เอ็มอยากกินเพราะมันน่ารักมาก พออยู่ในตู้มันแบบน่ารักสุดๆอ่ะ ก็บอกว่าเป็นวานิลามูส
อืม
ชื่ออุซาจัง โนะวานิลามิรุกุ มิรุกุสุ
อืม
อ่าเขาบอกเลยนะว่าข้างในมีส่วนผสมอะไรบ้าง ก็มีสตรอเบอรี่ มีคัสตาร์ดอะไรอย่างนี้
มีเนื้อกระต่ายเปล่า
แล้วก็บอกว่ามีแป้งเค้กงี้
อืมไม่มีเนื้อกระต่าย
ไม่มีเนื้อกระต่าย ไม่ใช่เขาแค่ทำมาน่ารัก
ไปดูเมนู
หรือใครอยากจะกินชาอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกัน
อืม
โอ้โหเค้กเขาเนี่ย
โอ้
บอกเลยว่าแบบมันเป็นแบบเหมือนอารมณ์ homemade อะที่แบบว่ามันต้องทำใหม่ทุกวันอะไรเงี้ย มันก็ต้องแบบพิถีพิถัน ทีนี้เขาก็ต้องอธิบายแจกแจงว่าในถ้วยในในชั้นหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ชีสกับแป้งอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีแค่ครีมกับแป้งอย่างเงี้ยเห็นปะ อธิบายละเอียดมากค่ะ
อืม
อันนี้คือแบบญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะเราต้องแบบเหมือน service ลูกค้าไง ก็ต้องให้ลูกค้ารู้ว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะ ต่อไปก็เป็นอาหารคาวและดูราคาตามในนี้ได้เลย
แพน แพนเค้กก็มี
อ่าแพนเค้กก็มีเป็นแบบอาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ยเบาๆเป็น
อืม
brunch เมนูก็มี
อืม
อ่า อันนี้ก็เป็นสปาเกตตี้เผื่อแบบ หนุ่มมากับหนุ่มหนุ่มไม่ชอบกินขนมหวาน
โอเค มาจบ ไฮไลท์เลย
ไฮไลท์เลยเหรอทำไมเร็วจังอยากกินนะสิ
หิวแล้ว
นี่ มาแล้วจริงจริงจริง
เฮ้ยคาวาอี้
คาวาอี้เดโช
เฮ้ย
เฮ้ยแต่จะบอกว่าไอ้ตรงขาวๆตรงหน้ากระต่ายอ่ะมันเป็นแป้งแบบเหมือนแป้งโมจิอ่ะ
ให้มันอ๋อเป็นโมจิหน่อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองกินเดี๋ยวมาลองกิน นี่แล้วก็อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง อันนี้ที่แบบที่เลือกเนี่ยเพราะจะต้องเลือกเพราะว่าต้องเป็นเพราะแป้งพายแน่เลยกับสตรอเบอรี่
ผิดเพราะสตรอเบอรี่
เออสตรอเบอรี่ตัวใหญ่สุดอ่ะมากินเลยดีกว่า
ดูจากสองอันนี้แล้วอันนี้ดูน่าจะแพงกว่าแต่จริงแล้วอันนี้แพงกว่า
เออนั่นสิทำไมไม่รู้
<laughs> เขามีกระต่ายไง
กินแล้วนะ
อิตาดากิมาซึ
นี่
ครีมครีม
โอ้โห
โอ้ยแป้งโมจิเนี่ย
โมจิยืดเอาพักพักติดพักติด
ผักกินไม่ได้เหรอ
<laughs> กินได้แต่ไม่อยากกิน อืม อร่อยอ่ะ ครีมหอมมากเลยแต่ไม่หวาน ชอบเค้กญี่ปุ่นที่มันไม่หวานนี่แหละอันนี้เป็นแบบโมจิ อืม ใครใครชอบโมจิบอกเลยว่าโดน
อร่อยไหม ขอดูข้างในหน่อย
ข้างในนะเดี๋ยวจิ้มลงมาให้เพราะมันมีหลายในชั้นหนึ่งมันมีเยอะมาก
เห็นเมื่อกี้ในรูปมันมี layer
นี่ ก็จะมีครีมก่อน
โอ้
แต่ในข้างในครีมก็จะมีเม็ดเม็ดอะไรอีกก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นถั่วแดงอ๋อเป็นถั่วแดงจริงด้วย
โอ้
แล้วก็เป็นแป้งสลับกัน
สุดยอด
ล่างสุดเป็นแป้งครีมแล้วก็มีถั่วแดงไงปะ
อืม
เม็ดถั่วแดงต้มอ่ะ ญี่ปุ่นชอบกินถั่วแดงเนอะแล้วก็เป็นครีมสตรอเบอรี่ด้านบน
อืม อืม
นี่
โอเค
พอ
รู้เรื่อง อร่อยมาก ระหว่างที่เคี้ยวเราไปดูเมนูต่อไปกัน
อร่อยมากจริง
ชิมด้วยเลยอันนี้
อันนี้เนี่ยเป็นแป้ง
คาเฟ่พายหรือเปล่า
ใช่เป็นแป้งพาย แต่ไม่รู้ว่า ข้างในมีอะไรบ้าง
ที่เอ็มชอบร้านนี้เพราะว่าร้านมันตัวย่อตัว เอ็ม เพิ่งเห็นนะ
ใช่จริงถูกต้อง โอ้โอ้โอ้ ล้วงล้วงลึกลึกเฮ้ยข้างล่างมันเป็นแป้งช็อกโกแลตเธอ
ไหนดูหน่อยเอ้ยช็อกโกแลตนี่หว่า
ช็อกโกแลตแล้วก็เป็นคัสตาร์ดคัสตาร์ดครีมไม่ใช่วิปปิ้งครีมแบบอันเมื่อกี้นี้
โอ้ โห
อืมแต่ข้างล่างนี้มันมีอะไรอ่ะอย่างเงี้ย
ไม่รู้ อร่อยไหม
อืม มันมีอะไรอยู่ข้างล่างอีกนิดนึง
มีอีกเหรอ โอ
แต่มันนิ่มแล้ว
้ โอเค
อืมอ่ะข้างบนกรอบอร่อยอ่ะหอมหอมเนย
ดูไส้ในหน่อย
เห็นไหม
อ่า
ไอ้ทีนึง
สุดยอด
ให้มันมันจิ้มระยั่วป่ะ
ข้างในเป็นกลวงหลอกผู้บริโภค
อ๋อไม่ใช่นี่ไงที่บอกมันมีแป้งเห็นปะ
โอ้มันมีพาย
อันนี้คือแป้งพายช็อกโกแลตว่ะว้าว
อ๋อ
มีระยวบ
โอเค
อืม
จบ
อร่อยมากเลยอ่ะ
ตกลงผ่านไหมร้านนี้
ผ่าน
แนะนำ
แนะนำ confirm
โฮมเมด และอีกอย่างคือวิวดีมาก
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เฮ้ยดีชินจูกุ มันไม่ค่อยมีร้านวิวดีๆ
มองไปเห็นนี่ก้อนนี้ มองไปเห็นก้อนนี้
โอเคนะ
เออก็โอเค
มองดูซาร่าอาดิดา
อืม ก็ถ้าเกิดว่ามากันเป็นกลุ่มเพื่อน เพื่อนช้อปปิ้ง Adidas อยู่นานแน่นอนเพราะมันมีหลายชั้น เรามานั่งรอนี่ค่ะสาวๆโอเคปะ วันนี้อร่อยจริงอร่อยจริง
อร่อยนะ
จำจำโลโก้ร้านไว้ตัว เอ็ม อันนี้นะคะ
ชั้นสองห้างลูมิเนอิส
สองห้างลูมิเนอีส
ลูมิเนเอส
ใช่แล้ว
สถานี เจ อาร์ ชินจูกุ
ใช่อร่อยมาก
ก่อนจากกัน subscribe
ใช่ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ เพราะว่าเอ็มเนี่ยแนะนำการรีวิวการกินแล้วก็การเที่ยวญี่ปุ่นอีกเยอะมากมาย ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะพลาดคลิปเด็ดๆนะคะ
ใครอยากให้รีวิวอะไรติดตามด้วย
ไปก่อน
เอ้ยส่งเข้ามาได้
ใช่แล้วค่ะ มีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างคุยกันได้เลยนะ
Facebook ก็ได้
ค่ะ ไปก่อนนะคะ ไปกินก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อืม อร่อย